คุณเคยไหมทำงานหนักแทบตาย แต่หนี้ไม่ลดลงเลยสักบาท บางคนผ่อนแค่ดอกเบี้ย เหมือนวิ่งอยู่ในวงล้อที่ไม่มีวันหยุด แต่วันนี้ผมจะพาคุณไปเปิดโปง 5 ความลับของคนที่ปลดหนี้ได้เร็วที่สุด ไม่ใช่เพราะเขารวย แต่เพราะเขาคิดและทำต่างจากคนทั่วไป ความลับที่ 1 พวกเขาเลิกอายเรื่องหนี้แล้วเริ่มพูดกับมันตรงๆ คนที่ปลดหนี้ได้เร็ว ไม่ได้หนีหนี้ แต่เผชิญหน้ากับมัน เขาเขียนหนี้ทั้งหมดลงบนกระดาษ คำนวณให้ชัดว่าเป็นหนี้ใคร เท่าไหร่ จ่ายขั้นต่ำแค่ไหน แล้วค่อยวางแผนต่อจากนั้น เพราะหนี้ไม่หายไปจากการเงียบ แต่หายไปจากการเผชิญมัน ความลับที่ 2 พวกเขาหยุดสร้างหนี้ใหม่ทันที ไม่ใช้บัตรเครดิตรูดสเปะสปะ งดผ่อน 0% ที่ไม่จำเป็น หยุดพฤติกรรม รางวัลให้ตัวเองที่สร้างหนี้ใหม่ เพราะถ้าคุณยังสร้างหนี้ใหม่อยู่ ต่อให้คุณหาเงินเก่งแค่ไหน ก็ไม่มีวันหลุดพ้น ความลับที่ 3 พวกเขาเปลี่ยนความกลัวเป็นพลัง คนส่วนใหญ่กลัวหนี้จนท้อ แต่คนที่ปลดหนี้ได้เร็ว เปลี่ยนความกลัวเป็นแรงผลักดัน เขาตื่นเช้าเพราะรู้ว่าเขาต้องรอด เขาเริ่มหารายได้เสริม เขายอมทำงานที่คนอื่นมองข้าม เพราะเขาอยากอิสระทางการเงิน เขาใช้หนี้เป็นแรงบันดาลใจ ไม่ใช่เครื่องกดทับ ความลับที่ 4 พวกเขาให้ความสำคัญกับรายจ่ายเล็กๆ คนจนหมดเงิน เพราะรายจ่ายเล็กๆ ที่ไม่รู้ตัว คนปลดหนี้เร็ว รู้ว่าทุกบาทมีพลัง กาแฟแก้วละ 80 บาท เท่ากับ 2,400 บาทต่อเดือน ขับรถแทนรถเมล์ เท่ากับเสียเงินเป็นพัน ช็อปออนไลน์เล็กๆ น้อยๆ เท่ากับหมื่นต่อเดือนโดยไม่รู้ตัว พวกเขาคุมเงิน เหมือนนักรบที่คุมดาบ เพราะรู้ว่าเงินเล็กๆ เหล่านั้น คือทางรอด ความลับที่ 5 พวกเขาวางแผนชีวิตหลังปลดหนี้ตั้งแต่ยังมีหนี้ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เคยทำ คนทั่วไปแค่คิดว่า ขอแค่หมดหนี้ก็พอ แต่คนที่ปลดหนี้เร็ว เขาวางแผนต่อว่า แล้วฉันจะลงทุนอะไร จะเก็บเงินยังไง จะไม่กลับไปเป็นหนี้อีกยังไง เพราะเขาไม่ได้แค่หนีจากปัญหา แต่เขาวางอนาคตใหม่ ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม คุณไม่จำเป็นต้องรวยก่อน ถึงจะปลดหนี้ได้ คุณแค่ต้องคิดแบบคนจะรอด และลงมือทำแบบไม่มีข้ออ้าง และเชื่อเถอะ วันที่คุณหมดหนี้มันจะรู้สึกเหมือนคุณได้เกิดใหม่อีกครั้ง ในคลิปถัดไป ผมจะพาคุณไปดู 3 ขั้นตอนที่เปลี่ยนจากคนมีหนี้เป็นคนมีเงินล้านแรกในชีวิต อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะชีวิตใหม่ของคุณกำลังเริ่มขึ้นแล้ววันนี้